สวัสดียามเย็นหลังฝนตกหนักๆครับเพื่อนครับวันนี้เราพามาสำรวจคลองน้ำรอบพื้นที่ของเรานะครับพื้นที่ตรงจุดนี้เนี่ยเป็นส่วนที่อยู่ ด้านหลังของบ่อนะครับบ่อน้ำขนาดหนึ่งไร่เนี่ยด้านซ้ายมือนี้นะฮะ อันนี้ที่เรา ถ่ายคลิปปล่อยปลาให้ชมเมื่อเช้านี้นะครับ แล้วตอนนี้น้ำที่อยู่ในคลองรอบๆพื้นที่เราเนี่ยตอนนี้เขาค่อนข้างจะมีปริมาณที่ เต็มพิกัดเลยครับตอนนี้ฮะ ก็บางจุดที่เป็นที่ลุ่มเนี่ยก็ท่วมเบิมขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยไอ้ตรงนี้เป็น ฝายหรือสันแข็งอะครับที่เราเทซีเมนต์นะครับเพื่อที่จะทำให้เป็นทางข้ามไปยังฝั่งโน้นนะฮะที่มีไม้ปักอยู่เนี่ยนะครับตอนนี้ก็มองไม่เห็นพื้นซีเมนต์แล้วนะครับมองไม่เห็นทางข้ามแล้วนะครับก็แสดงว่าน้ำเนี่ยค่อนข้างจะ เยอะนะครับแล้วก็ท่วมบนเบิมแล้วด้วยนะครับตอนนี้ ถือว่า อยู่ในจุดที่ เต็มแม็กเต็มพิกัดเลยครับตอนนี้นะฮะแต่ทีนี้การที่น้ำเนี่ยจะท่วมพื้นที่รอบนอกได้นั้นเนี่ยนะฮะต้องท่วมถนนนะข้างหน้าตรงนู้นนะซึ่งมี ปริมาตรความจุอยู่อีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการระบายไม่ทันแล้วก็ท่วมพื้นที่โดยรอบเนี่ยคิดว่าไม่น่ามีปัญหาแต่อย่างใดนะฮะโอเคครับอ่าต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปชมจุดอื่นๆบ้างนะครับอ่า ก็วันนี้ฝนค่อนข้างจะตกเยอะครับจริงๆก็ตกต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะครับตั้งแต่อ่า สองสามวันที่ผ่านมานะครับ ก็ยังมีในเรื่องของ การระบายน้ำ ในจุดที่เป็นท่อลอดท่อทางทางเชื่อมต่างๆนะครับ ก็ยังมีบางจุด ที่การระบายน้ำนั้นอาจจะ ยังไม่ดีพอนะครับ เพราะว่า ท่อที่เราวางลอดเนี่ยมันมีขนาดที่ จะถือว่าเล็กไปก็ก็ไม่เชิงครับถ้าสมมุติว่าฝนไม่ได้แบบกระหน่ำต่อเนื่องขนาดนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการระบายน้ำแต่อย่างใดนะครับ เนี่ยครับมาดูตรงจุดนี้ นี่เป็นอีก หนึ่งจุดนะครับที่ การระบายน้ำ ค่อนข้างจะ ช้าลงนะครับตอนนี้เนื่องจากปริมาณน้ำสะสมที่ค่อนข้างจะเยอะครับเนี่ยครับ เนี่ยคลองเนี่ยรอบพื้นที่หมดเลยนะฮะในตอนนี้จุดนี้ก็จะเป็น ท่อลอดนะครับข้าม ไปยังคลองใหญ่ฝั่งโน้นนะฮะนี่นะครับ ก็จะเป็นท่อลอดซึ่งมีท่ออยู่สองท่อนด้วยกันนะฮะสองจุดด้วยกันจุดแรกเนี่ยผมวางที่ระดับ ท้องของร่องน้ำก็คือลึกประมาณ สองถึงสามเมตรนะครับ ก็ก็ไม่ถึงกับเป็นท้องร่องทีเดียวนะฮะสูงขึ้นมาอยู่ประมาณเมตรกว่าๆนะครับก็วางท่อขนาดห้านิ้วไปนะครับตอนแรกก็ระบายน้ำได้ช้าครับก็เลยต้องวางเสริมนะครับท่อที่วางเสริมเนี่ยเป็นท่อขนาดหกนิ้วนะครับก็วางเข้าไปแล้ว อ่าตอนนี้เนี่ย การระบายน้ำก็อาจจะ ไม่ได้เร็วมากแต่ก็ไม่ได้ช้าครับไม่ได้ช้าเกินไปนะครับนี่ฮะแล้วเราก็ยังมีในส่วนของเบิร์มที่เป็นจุดสำหรับกักเก็บน้ำถ้าเขาล้นจากคลองขึ้นมานะครับ ก็คิดว่าในเรื่องของ น้ำท่วมเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนที่เป็นคลองใหญ่นี่นะครับ คลองตรงนี้เนี่ยมีความกว้างถ้าเอาเฉพาะตัวคลองจริงๆก็น่าจะประมาณ หกเจ็ด เมตรได้ครับเนี่ยฮะ แล้วก็ความลึกลึกพอสมควรครับประมาณ ห้า เมตรได้ครับของตรงส่วนนี้ ก็จะมีตรงหัวมุมตรงโน้นนะไกลๆตรงโน้นที่มีต้นกล้วยฮะก็จะมีท่อลอดข้ามไปยังพื้นที่ข้างเคียงนะซึ่งซึ่งเป็นทางน้ำ ที่ไหล อยู่เป็นปกติอยู่แล้วนะครับปกติน้ำก็จะข้ามไปตรงจุดนั้นนะครับผมก็วางท่อเข้าไปนะครับ ก็ตอนนี้ปริมาณน้ำในพื้นที่ของเราก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างจะ ถือว่าปริมาณน้ำสะสมเยอะแล้วนะครับยังแต่ยังไม่ได้ท่วมเบิมครับในส่วนคลองใหญ่ตรงนี้ก็ยังมีพื้นที่ที่จะจัดจับเก็บน้ำได้อีกพอสมควรนะครับส่วนในนาข้าวเนี่ยเมื่อกี้เดินสำรวจดูแล้วนะฮะก็มีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้น พอสมควรครับแต่ก็ยังไม่ได้อยู่ในระดับที่จะท่วมต้นข้าวเราได้นะครับ ปริมาณน้ำในบ่อใหญ่ก็เช่นเดียวกันครับเมื่อเช้าเพิ่งปล่อยปลาไปตอนนี้ก็ มีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นมาแต่ก็ ยังอีกเยอะครับกว่าจะถึงระดับที่เราตั้งไว้ก็คือตรงท่อข้างหน้าตรงนู้นนะฮะนี่ยังมี ปริมาณน้ำปริมาณน้ำที่จัดเก็บได้อีกประมาณหนึ่งเมตรด้วยกันนะครับ ก็จริงๆถ้าเครื่องสูบน้ำไม่มีปัญหาเนี่ยก็อยากจะสูบน้ำเข้าให้เต็มในปริมาณที่ต้องการนะครับแต่เนื่องจากว่าตอนนี้ก็ ยังไม่ได้ซ่อมเครื่องก็ต้องเดี๋ยวรอไปก่อนนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ให้ชมในส่วนของปริมาณน้ำหลังฝนตกเยอะๆนะครับในเรื่องของการจัดการการไหลการระบายของน้ำต่างๆนะครับว่าในส่วนของสวนของเราฟาร์มเราเนี่ยมีวิธีการจัดเก็บยังไงนะครับวิธีการจัดการแบบง่ายๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังทำเกษตรอินทรีย์ในแนวทางเดียวกันแบบนี้อยู่นะครับ ก็ เอา ข้อมูลหรือ ประสบการณ์ต่างๆแล้วก็ปัญหาวิธีการจัดการแก้ไขอะไรต่างๆนะครับมาแชร์กันได้นะครับเพื่อที่จะได้เป็น แนวทางหรือได้เป็น reference ต่างๆให้กับมือใหม่ด้วยกันนะครับ จุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดครับเพื่อนครับที่ เป็นจุดสุดท้ายของการระบายน้ำในพื้นที่เรานะฮะก็คือมีท่อ ขนาด หกสิบเซนนะครับท่อขนาดหกสิบเซน ตรงบริเวณที่กั้นเป็นคอกล้อมไว้เนี่ยฮะนะฮะเราก็จะเห็นว่าตอนนี้น้ำก็กำลังไหลค่อนข้างจะแรงเลยนะครับ แต่ปริมาณน้ำวันนี้เนี่ยก็ยังถือว่าไม่ได้เยอะเท่าที่เคยเจอมาก่อนหน้านะครับก่อนหน้าเนี่ยนะฮะจะท่วมผ้าอวนสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะท่วมเลยนะฮะก็ทำให้ต้องมีตะข่ายข้างบนอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้เราก็ยังวางเป็นท่อเสริมนี่อันนี้มาวางทีหลังนะครับเป็นท่อขนาดแปดนิ้วนะฮะนี่เราวางเสริมเข้าไปนะครับเนื่องจากว่าตอนต้นฤดูเนี่ยปริมาณน้ำฝนนี่เยอะมากนะครับก็เลยจำเป็นต้องเสริมท่อเข้าไปนะฮะพื้นที่ตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ต่ำสุดของแปลงแล้วนะครับหลังจากที่น้ำไหลมารวมกันนะครับผ่านท่อลอดต่างๆมาแล้วเนี่ยนะฮะ ก็จะมาถึงจุดนี้นะครับแล้วก็จะไหลลอดคันตรงนี้นะครับเพื่อออกไปยังนาพื้นที่ข้างเคียงนะครับนี่นะฮะทางน้ำที่ไหลออกไปก็เป็นลักษณะนี้ครับเราทำการจัดการน้ำใน พื้นที่เนี่ยก็ไม่ได้ใช้วิธียากเย็นอะไรฮะส่วนใหญ่ก็ใช้เป็นท่อลอดนะครับเป็นท่อลอดท่อถนนด้วยนะฮะแล้วก็ จุดไหนที่เราต้องการจะกักให้มีระดับน้ำที่สูงขึ้นเนี่ยเราก็ใช้ข้องอสวมเข้าไปนะฮะแล้วก็ปรับตั้งขึ้นมานะครับตามปริมาณที่เราต้องการนะครับ ในจุดตรงนี้นะครับเป็นจุดที่มีปัญหาในเรื่องของดินเปรี้ยวนะครับเราก็ทำการแก้ไขแล้วก็ ทั้งพวกโดโลไมต์ปุ๋ยน้ำหมักมูลไส้เดือน จุลินทรีย์จาวปลวกต่างๆนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็เอาปอเทืองมาหว่านนะครับนี่ตามที่เพื่อนเห็นตรงนี้ปอเทืองค่อนข้างจะขึ้นเขียวดีแล้วครับแต่ในจุดที่ดินมีปัญหาจัดๆอย่างข้างหน้าตรงดำๆตรงโน้นน่ะปอเทืองก็ยังไม่ขึ้นนะครับก็อาจจะต้องอาศัย เอาหญ้าเอาฟางเอาอินทรีย์วัตถุต่างๆมาคลุมแล้วก็ฉีดพ่นน้ำหมักจุลินทรีย์จาวปลวกตามไปอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของดินเปรี้ยวต่อไปนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปชมจุดอื่นๆบ้างครับในส่วนที่เป็น จุดทางลอดทางข้ามของน้ำต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้ดูในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในแปลงของเรานะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นทางข้ามของน้ำนะครับตรงจุดนี้เนี่ยนะฮะเราก็มีการปล่อยกบไปก่อนนะนะครับทำเป็นบ่อกบด้วยนะฮะแต่เนื่องจากว่า เขาก็คงจะออกไปได้บ้างนะครับก็คงอยู่ในพื้นที่เราเนี่ยฮะ <laughs> ตอนนี้ก็ มีท่อนะครับวางอยู่ด้านล่างนะครับอาจจะมองไม่เห็นแล้วครับตอนนี้เพราะว่าน้ำท่วมไปแล้วนะฮะท่อขนาดหกนิ้วสองท่อนครับตอนนี้ตรงจุดนี้นะครับ จริงๆถ้าน้ำมาเยอะจริงๆเนี่ยเคยนะครับเคยน้ำมา จนแทบจะท่วมคันตรงนี้เลยนะครับนี่ก็ยังถือว่ายังไม่เยอะเท่าที่ก่อนที่เคยเจอก่อนหน้านะครับ ก็จะสามารถบายพาสได้นะครับก็คือ สามารถไหลไปตรงเนี่ยครับตรงอวนสีน้ำเงินเนี่ยฮะอวนสีฟ้าเนี่ยฮะ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ต่ำเช่นเดียวกันนะครับก็จะไหลลอด ข้ามไปนะครับแล้วก็ไปออกยังนู่นนะครับตรงกอไผ่ตรงนู้นนะฮะสามารถที่จะบายพาสข้ามไปได้เหมือนกันนะครับแต่ทีนี้ ถ้าน้ำไม่เยอะขนาดที่จะข้ามคันได้เนี่ยก็จะไหลลอดท่อมายังจุดนี้นะครับแล้วก็ไปออกตรงพื้นที่ที่ให้ชมเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ถือว่าวันนี้ปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะครับถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่ก็อยู่ใน ระดับที่เราสามารถจัดการได้อยู่นะครับ ในนาข้าวเองก็ค่อนข้างจะ เยอะขึ้นพอสมควรเลยนะครับแต่ก็คิดว่า ปริมาณน้ำขนาดนี้คงไม่ได้มีปัญหากับต้นข้าวแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากต้นข้าวเราค่อนข้างจะสูงแล้วครับตอนนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในจุดอื่นๆบ้างนะครับจุดต่อไปอ่าก็ ต้นไม้ต่างๆแล้วก็กล้วยที่เราลงไปเมื่อหลังขุดเสร็จเนี่ยนะครับกล้วยเนี่ยก็อายุประมาณ หกเจ็ด เดือน ในจุดนี้ก็อาจจะดินไม่ดีเท่าที่ควรทำให้ต้นกล้วย ไม่งามเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นด้านฝั่งโน้นไกลๆที่เราเห็นต้นกล้วยต้นใหญ่ๆตรงโน้นนะครับด้านโน้นดินจะค่อนข้างดีกว่านะครับทำให้ต้นกล้วยนั้นงามแล้วก็มีตกเครือแล้วด้วยในบางบางจุดนะครับ อ่าทีนี้ไม้ป่าต่างๆที่เคยอธิบายให้ฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับไม้สักเราก็ปลูกปลูกติดปลูกชิดกับต้นกล้วยไปเลยอย่างเงี้ยฮะ ระยะห่างแค่เมตรกว่าๆนะครับมีพยอมมี มะค่าประดู่พยุง ไม้ กันเกลามะฮอกกานีโอ้เยอะแยะเลยครับ เจ็ดแปด สายพันธุ์นะครับ แปดเก้า สายพันธุ์นะครับ ก็ปลูก สลับสับหว่างกันไปลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูในจุดที่เป็นจุดน้ำข้าม จุดสุดท้ายของวันนี้แล้วกันนะครับ จริงๆก็จะมีจุดที่เป็นลักษณะนี้เนี่ย ออยู่รอบแปลงเลยนะครับ ประมาณถ้ารวมทั้งหมดก็ประมาณ ห้าหก จุดนะครับ ซึ่งเราทำเป็นลักษณะของฝายนะครับ ฝายคอนกรีตนะครับ แต่ในฝายเราเนี่ยจริงๆก็วางท่อไว้ด้วยนะครับ ซึ่งน้ำก็สามารถที่จะลอดข้ามลอดท่อได้ แล้วก็ถ้าน้ำเยอะจริงๆเนี่ยครับ ก็จะสามารถไหลข้ามฝายของเราได้ด้วยนะครับ นี่ ถ้าดูจาก ปริมาณน้ำตอนนี้ก็ยังมีพื้นที่ที่จะจับเก็บน้ำได้อีกเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่ หรือแก้ไขปัญหาน้ำแล้งในอนาคตเนี่ย ถือว่าตอบโจทย์เลยสำหรับเรานะครับ ครับเริ่มมืดแล้วครับเพื่อนครับฝนก็เริ่มปรอยลงมาแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็ให้ชมบรรยากาศโดยรอบคร่าวๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตจบคลิป สั้นๆแค่นี้ครับ สวัสดีครับ